สวัสดีครับผมคนทำกิน Channel นะครับก็กลับมาเจอกับผมอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเมนูมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยเนาะ ปกติแล้วนะครับ เมนูอเมริกาโน่นอกจากคนที่เขาจะดื่มแบบกาแฟ pure ๆแล้วนะครับก็ยังสามารถที่จะเอาไป ชงผสม mix รวมกับน้ำผลไม้หรือว่าเครื่องดื่มกลิ่นต่างๆหรือว่ารสชาติต่างๆได้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำเมนูอเมริกาโน่น้ำผลไม้นี่แหละครับแต่ว่าตัววัตถุดิบของเราในวันนี้คือจะหาได้ง่ายๆนั่นคือ น้ำลิ้นจี่นะครับจะคุ้นตากันดีนะครับ น้ำลิ้นจี่ของติ่งฟงนะครับผมตัวนี้จะต้องไปผสมน้ำนะฮะตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวนี้จะเป็นผงมะนาวนะฮะเป็นผงมะนาวแท้ 100% นะครับตัวนี้ผมใช้ของ Mani Coffee หรือใครไม่มีตัวผงมะนาวก็อาจจะใช้เป็นน้ำมะนาวก็ได้นะครับน้ำมะนาวบีบสด นะครับผมเมนูในวันนี้นะฮะก็จะเป็นเมนูอเมริกาโน่ลิ้นจี่มะนาวนะครับก็ทำให้กาแฟอเมริกาโน่เราเนี่ยมีความน่าสนใจแล้วก็ความหลากหลายมากขึ้นนะครับผม โอเคครับเนื่องจากผมใช้ตัวผงมะนาวนะฮะผมจะต้องละลายตัวผงมะนาวก่อนให้เป็นน้ำมะนาวก่อนนะครับผมก็ จะใช้ตัว ผงมะนาวของ Mani Coffee เนี่ยครับเป็นผงมะนาวแท้ 100% นะครับ1ช้อนชานะครับ1ช้อนชาประมาณ1ช้อนชานะครับละลายในน้ำร้อนนะครับก็กดน้ำร้อนลงไปสักนิดนึง ละลายให้มันเป็นน้ำมะนาวก่อนนะครับผม โอเคครับหลังจากที่เราได้น้ำมะนาวเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใช้น้ำ ติ่งฟงนะฮะลิ้นจี่เนี่ยครับ อันนี้คือตามความชอบของแต่ละคนเลยนะผมจะ ใช้อยู่ที่ 40 ml นะครับ น้ำลิ้นจี่ ครับผมแล้วก็เทชงรวมกับ น้ำมะนาวเราเลยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมจะเติมน้ำเปล่าลงไปให้ถึง6ออนซ์นะฮะหรือว่า180 ml นะครับผม ที่ต้องใช้น้ำเปล่าที่ไม่ใช่น้ำร้อนนะครับเพราะว่า เวลาเราเทลงไปที่แก้วที่มีน้ำแข็งอยู่เนี่ย จะทำให้น้ำแข็งเนี่ยมัน ไม่ละลายแล้วก็ ทำให้เมนูอเมริกาโน่เราเนี่ยไม่เสียรสชาติมากนะครับ ถ้าเกิดเป็นน้ำร้อนหรือว่าน้ำอุ่นมากๆเนี่ยนะครับ มันจะทำให้น้ำแข็งละลายนะครับผมแล้วก็จะไปเจือจางกับกาแฟเราแล้วก็น้ำผลไม้เรา นะครับผม เพื่อให้ความกลมกล่อมของน้ำลิ้นจี่เรานะครับเนื่องจากมันมีมะนาวด้วยเนาะผมก็จะใช้ ตัวเกลือนะครับประมาณ ปลายช้อนนิดๆประมาณนี้นะครับ ลงไปด้วยนะครับ เพราะว่าเรามีน้ำมะนาวเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวโดดไป โอเคฮะนี่เราได้น้ำลิ้นจี่มะนาวเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปเดี๋ยวเราไปสกัดน้ำกาแฟดำกัน โอเค โอเคครับเราได้น้ำเอสเพรสโซ่นะครับ 80 ml แล้วนะครับผม วันนี้ผมใช้แก้วเสิร์ฟขนาด 20 ออนซ์นะครับเป็นแก้วเสิร์ฟประจำร้านของผมนะฮะ เติมน้ำแข็งประมาณนี้ก่อนนะฮะเพื่อที่จะลดอุณหภูมิของ น้ำผลไม้เรานะครับน้ำลิ้นจี่เรานะครับ แล้วก็ค่อยเติมลงไปอีกทีหนึ่ง ต่อจากนั้นครับผมก็เทน้ำ เอสเพรสโซ่หรือว่าน้ำกาแฟดำเราลงไปเลยครับผม เราจะต้องเผื่อเรื่องน้ำแข็งหน่อยนะเพราะว่าถ้าใส่เกินไปมันก็จะล้นเพราะว่าเราใช้น้ำกาแฟตั้ง 80 ml นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ฝาเสิร์ฟที่ใช้ก็จะเป็นฝาแบบยกดื่มนะครับหรือว่าฝาเรียบก็ได้นะครับ มันจะดูแบบ สวยงามมากกว่าฝาโดมนะฮะ นี่กาแฟเราจะเยอะนิดนึงนะครับวันนี้ก็คือใช้ 80 ml นะครับผมเป็นกาแฟ double shot รสชาติจะได้แบบเข้มข้นนะฮะความขมมันจะได้สู้กับความหวานของลิ้นจี่ได้นะครับผมถ้าเราใช้ตัวน้ำกาแฟน้อยไปแค่ช็อตเดียว ความขมของกาแฟเนี่ยอาจจะสู้ในเรื่องของความเปรี้ยวความหวานของน้ำผลไม้เราไม่ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยเมนู อเมริกาโน่ลิ้นจี่มะนาวนะฮะในแบบและสไตล์ของคนทำกินนะครับก็ง่ายๆนะครับเพื่อนๆก็หาซื้อได้โดยทั่วไปคือตัวน้ำผลไม้ตัวนี้นะครับน้ำติ่งฟงตัวนี้นะครับผมเชื่อได้เลยว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงจะใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับน้ำลิ้นจี่นะฮะแล้วก็ตัวผงมะนาวเนี่ยถ้าเกิดใครไม่มีก็ สามารถที่จะ ใช้ตัวน้ำมะนาวก็ได้เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวให้กับน้ำลิ้นจี่เราแค่นั้นเองนะครับผมโอเคคลิปนี้ผมก็มีมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้เนาะก็จะเป็นการออกแบบเมนูใหม่ๆแปลกๆใหม่ๆให้กับเมนูให้กับอเมริกาโน่เรานะครับเพราะผมเชื่อว่ากาแฟดำนะฮะอเมริกาโน่เนี่ยนะครับมีกับเครื่องดื่มตัวไหนก็อร่อยนะครับผมโดยเฉพาะน้ำผลไม้แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือเป็นที่นิยมกันเลยใน กลุ่มนักดื่มอเมริกาโน่นะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ผมก็มีมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะฮะก็หวังว่าคลิปนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามที่ช่องคนทำกินด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ